การตำรวจนครบาล ดิฉันนางสาวฤดีวงศ์สังหะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนสามัคคีบำรุงวิทยา รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านสละเวลาอันมีค่ามาเป็นประธานในพิธีมอบหมวกนิรภัยให้แก่นักเรียน ในโครงการหาหมวกนิรภัยให้น้องในวันนี้นะคะ บัดนี้เป็นโอกาสสมควรที่นักเรียนจะได้รับมอบหมวกนิรภัยไว้ใช้เป็นส่วนตัวทุกคน ขอเรียนเชิญท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทำพิธีมอบหมวกนิรภัย และเรียนเชิญท่านประธานให้โอวาทแก่นักเรียนต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับ ศีรษะครับ ครับ ก้มศีรษะหน่อยนะลูกครับแล้วก็ยิ้ม ครับ ครับ
ใหญ่ใจดี หนู เด็กหญิงธมลวรรณ เกตเกษร ประธานนักเรียนโรงเรียนสามัคคีบำรุงวิทยา ขออนุญาตเป็นผู้แทนนักเรียนทุกคน มากราบเรียนทุกท่านว่า วันนี้โชคดีที่สุดที่ผู้ใหญ่ทุกท่านเห็นความสำคัญ ในความปลอดภัยของพวกหนูที่เดินทางมาโรงเรียน โดยนำหมวกนิรภัยมามอบให้พวกเราทุกคน ในนามของผู้แทน หนูขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่ท่านเมตตา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับเมตตาเช่นนี้ตลอดไป กราบขอบพระคุณค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสามัคคีบำรุงวิทยา นะครับ ท่านกตตร ท่านสารวัตรรองผู้กำกับ และก็น้องๆโรงเรียนสามัคคีบำรุงวิทยาทุกท่าน นะครับ วันนี้กับผมพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาณที่แห่งนี้ นะครับโครงการหาหมวกนิรภัยให้น้อง เป็นโครงการที่ดีมากนะครับ ซึ่งวันนี้ผม ได้ยินโครงการนี้อีกครั้งหนึ่งรู้สึกดีใจ นะครับเพราะว่าเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว ในขณะที่ผมเป็นผู้การตำรวจจราจร ได้ริเริ่มโครงการนี้ นะครับและยังดีใจครับที่โครงการนี้ยังอยู่ใน10 ปีนี้ นะครับ ถ้ามีหมวกนิรภัยจะทำให้ ลดความรุนแรงของการสูญเสียเพราะฉะนั้นน้องๆที่ได้รับหมวกแล้วขอเสียงหน่อยครับ จะใส่มาโรงเรียนไหมครับ เพราะฉะนั้นอนาคตของเรา อยู่ที่มือของเราจะหยิบหมวก นะครับใส่ศีรษะเราเวลาทุกครั้ง ที่ซ้อนรถจักรยานยนต์หรือไม่ นะครับ ก็หวังว่าวันหนึ่งข้างหน้า จะเป็น วันที่สดใสของน้องๆทุกคน และอนาคตต่อพวกเราอยู่ทุกคนครับขอบคุณครับ
เรียนท่านพลตรี ปิยะ ต๊ะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะดิฉันนางสาวกัญญารัตน์มุตทอง ผู้รับใบอนุญาตและผู้อำนวยการโรงเรียนสามัคคีบำรุงวิทยา ก็ขอขอบพระคุณท่านที่ ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูง นอกจากท่านประธานแล้วเราก็ยังมีท่านดร.พีรวัฒน์สุรเสษฐ์ ประธานอนุกรรมการกกตร.นะคะ และท่านดร.พัชวินสุรเสษฐ์ประธานกกตร.ชนะสงครามนะคะ ได้ รวมทั้งบริษัท PTK Service ประเทศไทยจำกัด ได้มอบหมวกกันน็อกและเจลแล้วก็ หน้ากากให้กับนักเรียนของเราทุกคน ก็ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ
ช่างภาพอยากได้ไงบอกเลยนะครับ อยากยกนิ้ว เยี่ยมมาก สวยงาม
เยี่ยมเต็มที่เลยยิ้ม happy พี่ยาวๆหน่อยสิ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขออนุญาตนะคะ ปรบมือค่ะ อันนี้เป็นทีมสื่อมวลชนที่น่ารักมากนะคะเสียสละเวลามาให้กับโรงเรียนสามัคคีบำรุงวิทยาต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ อ๋อรับแล้วขออภัยค่ะ
ปรบมือให้พี่ปิยะอีกครั้งหนึ่งพี่ปิยะบรรเลงครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพอหลังจากตอบฟุตบอลเสร็จพี่ปิยะมี อะไรจะคุยกับน้องๆทุก ตบมือให้
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อเราชนะรุกใหญ่ไม่รีรอ คราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหด อดทนว่องไวไม่ย่นระย่อใคร ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ใจคอมั่นคง สมศักดิ์
ตบมือ ตบมือ
รู้จักที
ต่อไปจะเป็นการ
ที่ไล่รู้
วงในสยามฉับไวเข้าใจตรงประเด็น
<laughs>